คุณกำลังฟัง Lumpsum Podcast Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีคุณฟังทุกท่านครับกลับมาพบกับรายการสลัดหนี้นะครับโดย Lumpsum Podcast นะฮะวันนี้ดำเนินรายการโดย ผมหนึ่งสราพงษ์นันติวงศ์เช่นเคยนะครับก็เป็นตอนที่5แล้วนะฮะ วันนี้จะมาพูดเรื่องเครดิตบูโรนะฮะ ที่ต้องหยิบยกเรื่องนี้มาพูดเพราะว่ามักจะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับหน่วยงานนี้อยู่ พอสมควรเลยนะทุกวันนี้ เวลาขอสินเชื่อไม่ผ่านไปกู้อะไรไม่ได้นะฮะก็จะ คิดว่าหน่วยงานเครดิตบูโรเป็นคน ขึ้น list ไว้ติดแบล็คลิสต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือบางที แถวบ้านนะฮะก็จะเรียก ติดเครดิตบูโรอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนแบบว่า มันทำให้สื่อว่าหน่วยงานนี้มีหน้าที่ ขึ้น list หรือตีตรา ว่าคุณ กู้ได้กู้ไม่ได้ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็น ความเชื่อที่ผิดนะฮะ เพราะว่าหน่วยงาน เครดิตบูโรนะครับมีหน้าที่เป็นเพียงตัวกลาง เก็บข้อมูลระหว่างผู้ให้กู้กับผู้กู้เท่านั้นนะครับ ง่ายๆก็คือถ้าสมัยเด็กๆก็ คงเหมือนเป็นสมุดพกนะฮะของคนเป็นหนี้นะฮะของผู้ที่ ขอสินเชื่อนะว่ามี ประวัติการ ชำระคืนหนี้อย่างไรบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งพอเวลาเราจะขอสินเชื่อใหม่ผู้ที่จะปล่อยกู้ให้เราเขาก็ต้องมา ขอเช็คกับทางเครดิตบูโรนะว่าเรามีประวัติยังไงเนี่ย ทีนี้ผมจะไล่ไปทีละข้อเลยนะฮะว่าอะไรบ้างที่คนมักเข้าใจผิดกันนะ อันดับแรกเลยก็อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ด้วยนะครับ คำว่า black list ไม่มีอยู่จริงนะฮะ ก็นี่พิสูจน์ง่ายง่ายมากนะฮะ ลองเข้าไปที่ Google นะฮะแล้วก็ search หา พจนานุกรมฉบับ ราชบัณฑิตยสถานนะฮะ ก็คีย์คำว่า blacklist เข้าไปนะฮะ เขาจะเขียนชัดเจนเลยคือ blacklist จะใช้กับอาชญากรรมการค้ามนุษย์นะฮะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องการเงินเลยทั้งสิ้นนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะฮะว่า บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือเครดิตบูโรนะครับ เป็นเพียงตัวกลางการเก็บข้อมูล ระหว่างผู้กู้และผู้ให้กู้เท่านั้นนะ ก็คือจะเก็บข้อมูล ทั้งบวกและลบนะถ้าชำระดีชำระครบ เขาก็จะรายงานว่า ไม่มีประวัติการค้างชำระนะฮะ แต่ถ้า มี จ่ายช้าจ่ายไม่ตรงอะไรเงี้ย ก็จะมีประวัติการค้างชำระอยู่นะฮะ อันเนี้ยก็เพื่อให้ ผู้ที่ กำลังจะปล่อยสินเชื่อนะ ได้เข้ามาเห็นว่า ผู้ที่กำลังจะขอกู้ เงินหรือขอสินเชื่อนั้นๆนะ มีประวัติการชำระ ของหนี้ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะฮะเพื่อที่จะได้เอาไปพิจารณาเนาะ ก็ ถ้าเปรียบ ข้อมูลของเครดิตบูโรเป็นสมุดพกก็คงเหมือน เก็บประวัติ การเรียนของนักเรียนนะครับว่าที่ผ่านมาเรียนได้เกรดอะไรบ้างนะ A B C D แล้วก็ว่ากันไปนะฮะ เรื่องนี้ผม เคยไปดูบทสัมภาษณ์ของคุณสุรพลโอภาสเสถียรนะฮะผู้จัดการใหญ่ ของเครดิตบูโรนะฮะเขาบอกว่าเขายืนยันเลยว่า หน่วยงานเครดิตบูโรไม่ได้มีหน้าที่ไปติดแบล็คลิสต์ใครนะฮะ ถ้าใครมีรายงาน ที่สื่อว่าเครดิตบูโรติดแบล็คลิสต์ใครเอามาโชว์เลยนะ เขาบอกว่าเขาจะ ให้ตังล้านหนึ่งเนี่ยถ้าคุณมีหลักฐานตรงนี้นะ ก็ควรเข้าใจกันใหม่นะฮะว่า ไม่มีคำว่า blacklist นะฮะแล้วก็เครดิตบูโร ไม่ได้มีหน้าที่ไปติด blacklist ใครนะฮะ เพราะสุดท้ายแล้ว หากท่านไม่ได้รับ การอนุมัติจากสถาบันการเงินที่ไปขอสินเชื่อ ก็น่าจะเกิดจากเขาไปดูประวัติจาก ข้อมูลเครดิตแห่งชาตินะฮะ หรือเครดิตบูโรนะครับ อาจจะ มีประวัติจ่ายไม่ตรงจ่ายช้า หรือบางทีก็ไม่จ่ายเลยกับเจ้าหนี้รายอื่นๆเนี่ย เป็นผมผมก็ไม่ให้กู้นะจริง <laughs> แล้วข้อมูลที่ อยู่กับเครดิตบูโรนะครับ ก็ จะรายงาน เฉพาะหนี้สินที่มาจาก ธนาคารพาณิชย์หนี้สินที่มาจาก บริษัทสินเชื่อต่างๆนะฮะ บริษัทเช่าซื้อรถอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ หลักๆก็จะมี หนี้บ้านหนี้รถ รถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะก็บัตรเครดิตสินเชื่อบุคคล สินเชื่อเกษตรนะ เห็นว่าตอนนี้กำลังพิจารณาพวกกยศ.อยู่นะฮะพวกกู้เรียนนะฮะแล้วก็ สหกรณ์ออมทรัพย์อยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้ข้อมูลยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในเครดิตบูโรนะฮะ การมีชื่อติดอยู่ใน เครดิตบูโรนะฮะมันจะเป็นเงื่อนไข ไปตามกฎหมายนะฮะเพราะว่า ตั้งแต่เรามีการ ตั้งหน่วยงานนี้มาก็มีกฎหมายรองรับนะว่า ทุกคนที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อนะฮะ ข้อมูลจะต้องไปอยู่ในเครดิตบูโรนะครับ ธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้ จะต้องส่งข้อมูลของเรานะฮะแล้วก็ รายละเอียดของบัญชีสินเชื่อภายใต้ชื่อเรานะไปที่เครดิตบูโรนะเขาก็จะบันทึกไว้ว่ามีประวัติยังไงนะ โดยข้อมูลจะอยู่ นาน3ปีนะฮะหรือ36เดือนนะครับ อีกเรื่องที่คนมักจะเข้าใจผิดนะฮะ คือเวลาเรา ค้างชำระหรือไม่ได้จ่ายพวก ค่าโทรศัพท์ค่าไฟฟ้า ค่าอินเทอร์เน็ต อะไรค่าน้ำประปา อะไรก็ตามแต่ที่ผมไม่ได้พูดไปถึงไปตอนต้นน่ะ ตอนต้นก็คือ หนี้พวก กู้ซื้อบ้านซื้อรถ รถยนต์มอไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่า หนี้เกษตรกร หนี้สินเชื่อบุคคลหนี้บัตรเครดิตนะ อะไรก็ตามที่ไม่ใช่หนี้เหล่านี้นะต่อให้คุณเป็นหนี้ชาวบ้านเขานะคุณอาจจะโดนฟ้องนะคุณไม่จ่ายค่าโทรศัพท์คุณโดน ค่ายมือถือฟ้องแน่นอนนะแต่ข้อมูลของคุณจะไม่อยู่ในเครดิตบูโรนะฮะ คุณแล้วถ้าจะพูดแบบ แปลกๆก็ถ้าสมมติจะไปขอสินเชื่อนะแต่ว่าเคยไม่จ่ายค่าโทรศัพท์เป็นหมื่นเป็นหลายหมื่นอะไรเงี้ย ข้อมูลคุณไม่ได้อยู่ในเครดิตบูโรนะฮะอันนี้ มีเป็นความเข้าใจผิดผมเองเคยเข้าใจผิดเลยแล้วก็ เพิ่งมา get ตอนหลังว่ามันไม่เกี่ยวอะไรเงี้ยนะฮะ อีกเรื่องนึงก็คือ มักจะเข้าใจผิดกันว่า ธนาคารต่างๆนะครับ หรือผู้ให้สินเชื่อ สามารถ ไปขอดูข้อมูลเครดิตบูโรของเราได้เลยนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ข้อมูลเครดิตดูได้แค่2คนนะครับ2คนนะฮะคือเรา กับผู้ให้กู้นะฮะ เท่านั้นนะครับ ผู้ให้กู้ก็มีข้อมูลเราอยู่แล้ว สมมุติเรากู้กับธนาคาร A ใช่ไหม ธนาคาร A ก็จะมีข้อมูลเรา แล้วก็เราก็จะรู้คือ เราไปขอดูได้ธนาคาร A ก็ขอดูได้ แต่ธนาคาร B C D E F G ยัน W อะไรเงี้ย ไปขอดูไม่ได้นะครับไปขอดูมั่วซั่วไม่ได้นะครับ เพราะข้อมูลทางการเงินมีค่าเท่ากับข้อมูลด้านสุขภาพนะมีกฎหมายคุ้มครองนะ ถ้าไป ขอมั่วดูหรือเผยแพร่ ติดคุกได้นะครับผิดกฎหมายนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นทำไม ผู้ให้กู้ถึงรู้ว่าเรามีข้อมูลในเครดิตบูโร ก็เรานั่นแหละครับที่ไป เซ็นยินยอมให้เขาขอดูข้อมูลเครดิตบูโรเวลาไปกู้เงิน มันจะมีอยู่แผ่นหนึ่งที่เราต้องเซ็นนะ ข้อมูลยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลด้านเครดิตอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละฮะเราเป็นคนเซ็นยินยอมนะ ตอนนั้นเราหน้ามืดตามัวนะจะไปกู้ตังเขานะ แล้วก็เขาให้เซ็นอะไรก็เซ็นหมดไม่อ่านด้วยซ้ำไว้ว่า รายละเอียดมันมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยววันหลังผมมาพูดเรื่องนี้อีกทีนะอันนี้คุยกันเรื่องเครดิตบูโรก่อนนะ ประเด็นถัดมาคือ แล้วถ้า จ่ายหนี้หมดแล้วอะแต่ก็กู้ไม่ผ่าน แสดงว่าข้อมูลมันก็ ยังอยู่อะไรเงี้ย จริงๆข้อมูลเครดิตนะจะอยู่ในระบบ3ปีหรือ36เดือนที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะฮะ ก็คือนับจากวันที่เคลียร์เสร็จนะฮะ ข้อมูลจะ เวลามันก็จะล่นไปเรื่อยๆนะพอครบ3ปีก็ ข้อมูลมันก็จะหายไป ถึงบอกว่าถ้าใครเคยมีประวัติหนี้เสียนะครับ ต่อให้ชำระคืนหมดแล้วอ่ะ ก็ จะยังกู้ไม่ได้นะต้องรอเวลาผ่านไป3ปี เพื่อให้ข้อมูลในเครดิตบูโรมันหายไปก่อนนะ อีกเรื่องนึงก็น่าจะเป็น ต่อให้ ผ่านไป3ปีอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณเป็นหนี้เสียนะฮะแล้วก็ ชำระเงินไปหมดแล้ว แต่ว่าผ่านไป3ปี คุณก็ยังไม่สามารถกู้ได้ มันเกิดจากอะไรรู้ไหม ถ้าคุณไปกู้กับ ผู้ปล่อยสินเชื่อเดิมที่คุณเคยไปผิดชำระ อันนั้นน่ะเขาก็น่าจะเก็บประวัติคุณ ไว้ตลอดกาลแหละผมว่าเนาะ เหมือน ถ้าคุณมีเพื่อนคนหนึ่งยืมเงินคุณอะ โอเคมันอาจจะใช้มาแล้วอะ แต่กว่าจะใช้เวลานานมากอะไรเงี้ยก็ผัดผ่อนไปเรื่อยๆ คุณก็คงจำได้แหละว่าไอ้นี่มันเป็นลูกหนี้ยังไงอะไรเงี้ยนะ แต่ว่า ถ้ามันไปยืมคนอื่น คนอื่นเขาก็ไม่รู้นี่เพราะว่า ข้อมูลในเครดิตบูโรมันก็ไม่ได้บอกแล้วอะ เพราะฉะนั้นถ้าเคลียร์หนี้แล้วนะจะขอสินเชื่อใหม่ก็ไปขอกับธนาคารใหม่ที่ยังไม่เคยขอดีกว่านะ แต่ว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปสร้างหนี้สร้างสินเลยนะ อ๋ออีกหนึ่งประเด็นสำคัญเลยนะครับ กรณีที่เราเป็นผู้ค้ำประกันนะฮะ แล้วผู้กู้ไปทำผิดสัญญานะฮะ ชื่อเรา ไม่ได้อยู่จะไม่ไปติดประวัติในเครดิตบูโรนะครับ เพราะว่า ตามกฎหมายนะเขากำหนดไว้แล้วว่า ผู้ค้ำประกันไม่ใช่ผู้ขอสินเชื่อนะ เครดิตบูโร จะมีเฉพาะข้อมูลของผู้ขอสินเชื่อเท่านั้นนะ แต่ว่าคุณ ถ้าคุณเป็นคนค้ำอะแน่นอนคุณจะโดนธนาคาร มาตามทวงหนี้ที่คุณแน่นอนแต่ข้อมูลอันนั้นอะ จะไม่ไปอยู่ในเครดิตบูโรนะฮะนี่จำไว้ให้แม่นเลยนะฮะ ไม่ต้องกังวลนะฮะถ้าสมมติ เกิดมายังไม่เคยเป็นหนี้อะไรใครเลยอย่างเงี้ย แต่เคยไปค้ำประกันให้เพื่อนไว้ แล้วเพื่อนดันเบี้ยวโอเค คุณโดนฟ้องแน่นอนแหละ แต่ข้อมูลของคุณฮะจะไม่อยู่ในเครดิตบูโรนะครับ ทุกท่านน่าจะตามกันทันนะฮะ จริงๆ ความเข้าใจผิดหลักๆก็ น่าจะพูดไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้อีกรอบนึงแล้วกันนะฮะ เครดิตบูโรนะฮะเป็นหน่วยงานที่ เก็บข้อมูลระหว่างผู้กู้กับผู้ให้กู้เท่านั้นนะฮะมีหน้าที่รายงาน ประวัติการชำระคืน สินเชื่อนะฮะของผู้กู้นะครับ โดยไม่มีหน้าที่ไปตีตราใครไม่มีหน้าที่ไปตราหน้าใครว่า ไอ้นี่กู้ไม่ได้ไอ้โน่นกู้ไม่ได้นะ จะกู้ได้ไม่ได้ก็ ขึ้นอยู่กับผู้ให้กู้รายต่อไปที่ไปดูประวัติซึ่งเกิดจากการที่เราอนุมัติ ไปนั่นเองนะฮะเราเซ็นยินยอมไปนะฮะ แล้วก็ข้อมูลเครดิตบูโรขอดูได้แค่2คนนะครับคือ ผู้กู้กับผู้ให้กู้เท่านั้นนะฮะ คนอื่นดูไม่ได้นะครับ ก็มันชอบมีคนมาพูดนะว่า ธนาคารจะแชร์ข้อมูลลูกหนี้อะไรเงี้ยซึ่ง เป็นไปไม่ได้นะฮะและเครดิตบูโรไม่มีหน้าที่ไปแชร์ข้อมูลให้ใครนะฮะ ข้อมูลทางการเงิน มีคุณค่าเท่ากับข้อมูลด้านสุขภาพนะฮะ ไม่สามารถเอาไปมั่วไปเผยแพร่ได้ติดคุกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อมูลเครดิตบูโร มีการจำกัด ไว้นะฮะไม่ได้เป็นข้อมูลทางการเงินทุกอย่างนะก็คือ จะรายงานเฉพาะหนี้สินเชื่อบ้านสินเชื่อรถสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อการเกษตร เท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่อยู่ในข้อมูลเครดิตบูโรนะครับ ก็ถ้าค้างบิลค่าโทรศัพท์ค่าไฟอะไรเงี้ย ไม่มีข้อมูลขึ้นนะฮะหรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือ ผู้ค้ำประกันก็ไม่อยู่ในเครดิตบูโรเช่นกันนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะฮะย้ำเสมอว่าจะมีแค่ข้อมูลของผู้กู้และผู้ให้กู้เท่านั้นนะ ก็ผมว่า น่าจะเคลียร์นะฮะอ๋อมันมีอีกอันหนึ่งฮะที่ชอบบอกว่าการที่เรามีประวัติ สมมุติเรากู้อะไรหลายๆอย่างเยอะๆเยอะๆพร้อมกันเงี้ย แล้วมีประวัติชำระดี ตลอดเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการกู้ครั้งต่อไปได้มากขึ้น อันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าข้อมูลในเครดิตบูโรไม่มีหน้าที่ชี้นำนะแต่มันเป็น fact เกี่ยวกับประวัติของเรานะก็เหมือนสมุดพกนะ ก็อาจจะมีการเรียนดีซึ่งคนที่จะตัดสินใจพิจารณาให้สินเชื่อหรือไม่ให้ก็คือผู้ให้สินเชื่อเท่านั้นนะครับ เครดิตบูโรไม่ได้ชี้นำอะไรใดๆอะไรใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ ก็ น่าจะ เข้าใจกันมากขึ้นมั้งฮะถ้า ผมพูดติดขัดหรือพูดผิดพลาดหรืออธิบายไม่เคลียร์ตรงไหนก็ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่าบางที มันเป็นสิ่งที่ผมเข้าใจนะฮะแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะถ่ายทอดได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะ ก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ สุดท้ายแล้วก็อยากย้ำเหมือนเดิมนะฮะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปสร้างหนี้นะฮะเพราะว่าการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะฮะเช่นเดียวกับ การไม่มีโรคนะฮะ ก็ข้อมูลทางการเงินถึงมีคุณค่าเท่ากับข้อมูลทางด้านสุขภาพนะ เพราะว่าไอ้สองอย่างเนี้ยถ้ามันเลวร้าย ชีวิตมันแย่นะคุณ โอเคครับวันนี้ก็ ขอลา ประมาณนี้นะฮะ ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับก็ พบกันใหม่ตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ